เอาเรือเดิน2 ชั่วโมงแล้วครับยังไม่ถึง แยกควนลังเลยจากตัวเมืองอย่าเพิ่งขอความช่วยเหลือเช็คสัญญาณภาพไปผมก่อนเช็คสัญญาณภาพไปผมก่อนเป็นไงบ้าง เป็นยังไงบ้างสัญญาณภาพเป็นอย่างไรบ้าง นิ่งเป็นอย่างไรบ้าง นิ่งไปละ ใครบันทึกได้บันทึกไว้เลยนะนี้ตัวเมืองหาดใหญ่โดยรอบนะครับนี่คือทางผ่านไปสนามบินนะครับนี่คือทางผ่านไปสนามบินจากตัวเมืองหาดใหญ่ไปแยกควนลังนะครับ
มีเรือตามมาเว้ย
เรือไอ้นี่ไงหาดยาว
จอดอีกแล้วทหารจอดอีกแล้วแล้วขยันจอดกลางถนนด้วยนะ ขออะไรแล้วล่ะ
เรือวิ่งมา มีเรือแซงรถแล้ว
เป็นอย่างไรบ้างครับเป็นอย่างไรบ้าง สัญญาณมาเป็นระยะนะครับค้างๆก็ดูไปก่อน พี่ขยับหน่อยดิขยับหน่อย
หลบรถเลยครับ
พี่ขยับได้ไหมขยับแอบไปหน่อยได้ไหม
แอบขวาหน่อยแอบขวาหน่อย
พี่ไปโหจอดกลางถนนแล้วเขาจะแอบยังไง ไปแอบให้หน่อยครับพี่ฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นี่คือตัวเมืองหาดใหญ่นะครับ
เดินเข้า
สัญญาณเป็นอย่างไรบ้างครับสัญญาณเป็นยังไงบ้างนะครับขึ้นมายืนบนหลังคารถ6 ล้อเพื่อจะหาสัญญาณนะครับ ขอโทษนะขอโทษต้องดันน้ำแรงนะเพราะว่าเข้ามาไม่ได้เราต้องไปเอาเรือเพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะอีกหลายพื้นที่เลยนะครับกดหัวใจกันกดหัวใจกันจะได้รู้ว่า ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างโอ้โหตอนนี้นะครับน้ำแรงนะ ห้องเบานะครับเข้าบ้านนะครับ
แล้วขวา
นี่เรือวิ่งบนถนนนะ นี่เรือวิ่งบนถนนนะครับ
แรงไปเลย
แข็งเลย เบิดนิดเดียวเลย บิดไปเลยบิดไปเลย
เลขไม่ขึ้นเลขไม่ขึ้น ระบบเลขไม่ขึ้นแป๊บนึงกองน่าจะเข้ากอง นี่ครับ เฮ้ยโดนรถเปล่าโดนรถเปล่า ทำไมอ่ะไม่ควร ครับ ทำไมนะผมเข้ากองเหรอ
ได้มันสะดุดไง
สะดุดเครื่องสะดุดน้ำเข้ากอง เปิดกองเลยไหม
เอาไง
น้ำเข้า
เป็นไงพ่อเป็นไง
เลขนี้เลขนี้
ไม่เข้า น้ำยังไม่เข้า
เลขนี้เลข
เข้ากองแล้วไงมันสะดุดไงเบิ้ลทิ้งไปก่อน
เบอร์ดิเบอร์ดิขาดดิ
อะไรนะเบิ้ลทิ้งไปก่อน
เลขให้ขาดไปก่อน
เบิ้ลทิ้งไปก่อน วันขาวเปล่า
มาคุยกันคุยกันสัญญาณเป็นไงครับสัญญาณเป็นไงสัญญาณเป็นไงบ้างสัญญาณเป็นอย่างไรบ้างนะครับตรงนี้ จูดหยอดตรงนี้สัญญาณผมว่าสัญญาณโอเคอยู่นะ
เนี่ยคอในเนี่ยแค่คอนอก ถึงกองเหรอ ไปกองเหรอเสียไปโทร
ขอความช่วยเหลือขอมาได้เลยครับส่งมาได้เลยแต่ผมช่วยได้หรือเปล่าเดี๋ยวพลอยว่ากันตัวนี้ผมกำลังเดินทางเข้าไปเอาเรือกับรถนะครับอยู่ด้านในนะครับ
ลมมันเปลี่ยนแล้วมันเล่นไม่ออก มันตื้อไงมันดึงอากาศไม่ได้ เข้าใจ เรือแม่งเลยป่ะล่ะ ฮะ เอาหม้อออกแม่งเลย ไม่ได้เอาออกแล้วถอดท่อมันต้องต่อถ้าขึ้นไปนี่ได้นะก็ไปต่อท่ออ่ะแต่มันก็ต่ำกว่าเดิมแล้วนะ ไปเลยไปเลยลองดันดู มาจอดอย่างนี้แม่งนานไม่ได้หรอก มาขนาดนี้แล้วอ่ะ
สัญญาณเป็นไงสัญญาณเป็นไง สัญญาณเป็นไงครับสัญญาณเป็นไง ตอนนี้ยังช่วยใครไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องการไปเอาเรือก่อนนะครับเราไม่มีเรือเราช่วยอะไรใครไม่ได้เนี่ยครับเนี่ยครับขับกันไปก็ขับกันมานะครับมันช่วยอะไรไม่ได้นะครับเพราะคนมันอยู่ที่ปลอดภัยเกือบหมดแต่อยู่ที่ลึกๆเขาก็ไม่เข้าไปน้ำมันแรงนะครับแม้แต่ตัวเจ็ตเองเขาก็ไม่รู้ข้อมูลเขาก็ขับวนไปวนมาแค่นั้นเองครับ นะ แค่นั้นเองแค่นั้นเอง ชัดเจนนะชัดเจนนะ มาคุยกันได้ครับมาคุยกันเลยมาคุยกันเลยตอนนี้คุยกันได้เลยชัดสไลด์อยู่นะครับเดี๋ยวเข้าไปไม่มีสัญญาณแล้วนะ
ใจเย็นไม่ต้องรีบมือเตือนสันยาสันยาสัน
เดี๋ยวเข้าไปไม่มีสัญญาณแล้วนะ คุยได้เลยนะตอนนี้เคชัดโอเคเส้นไหน เลี้ยวซ้ายมาสนามบินนะครับเส้นที่เลี้ยวซ้ายมาสนามบินเดี๋ยวจะไปโผล่ไปแยกควนลัง ไปควนลังนะครับ
ระดับรถจอดอ่ะ
ไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึก เมตรหนึ่ง
เร็ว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 มาเร็ว
เมตรหนึ่งเมตรหนึ่ง
ถ่ายรูปได้
ได้ปะ ตรงที่หนักๆมันไม่มีสัญญาณไงครับตรงนี้ตอนนี้คนดูเท่าไหร่บอกผมทีคนดูเท่าไหร่ครับบอกผมทีคนดูอยู่เท่าไหร่บอกผมทีบอกผมนิดนึงนะครับคนดูอยู่เท่าไหร่ คนดูอยู่เท่าไหร่บอกผมที
เข้าในถังลมถูกไหม
เดี๋ยวน้องชายจะอธิบายให้ฟังว่า พิมพ์เข้าใจครับพิมพ์มาได้บางแฟบช่วยหน่อยค่ะ แต่ทีเนี้ยมันยังไม่สามารถเอาเรือไปได้
ใช่แล้วแต่ลมมันจะหมดไวนั่นเอง
แล้วเรือ แล้วรถเล็กเนี่ย
เราไม่ได้เหยียบเบรกอยู่แล้วไปเลย
นะ จากที่
แข็งมาละ
ผมมาเนี่ยเข้าไปดูใน Facebook ของ BVV เนี่ย ตั้งแต่ MG นู่นน่ะศูนย์น่ะเมื่อวานยังไม่มีนะ
ผมแนะนำอย่างนี้นะฮอนะไม่ต้องบินสำรวจหรอกนะครับไปตั้งศูนย์บัญชาการสำหรับเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เมื่อวานนี้ผู้ป่วยวิกฤตเราไม่สามารถช่วยได้เลยหยุดหายใจหัวใจหยุดเต้นไม่มีโรงพยาบาลไหนที่จะรองรับเขาเลย มันทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ มัน ยืนดูอ่ะ <coughs> เมื่อวานยืนดูผู้หญิงเนี่ย เขา ไปนะเพราะว่า เราทำอะไรไม่ได้เลยไปโรง พยาบาลไหนก็ไม่ได้ไปนะไปไม่ได้นะครับได้แต่ CPR แต่ผมยืนดูนะเช็คม่านตาแล้วแก20 นาทีแล้วแกต้องปล่อย นะครับแต่คิดว่าช่วยอะไรไม่ได้ถามว่าจะไปโรงพยาบาลไหนเราก็ไม่รู้เราไม่รู้มองซ้ายมองขวาแม้แต่คนที่พามาเขาก็ไม่รู้เขาบอกมีแต่โรงพยาบาลหาดใหญ่หาดใหญ่ก็ไปไม่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าการแพทย์ฉุกเฉินต้องคิดกันนะว่าพอเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย พอเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย หลายๆลำนะครับมาเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะครับคุณต้องคิดกันตรงนี้ด้วยนะครับนะผมฝากไว้นิดนึงนะ ปล่อยนะต้องปล่อยยอมขอโทษทางไหนนะครับ เราก็ปั๊มได้แต่ปั๊ม ได้ทางไหนนะครับเราก็ปั๊มได้แต่ปั๊มนะให้เขากลับมาเขาก็ไม่กลับมา นี่คือสิ่ง นี่คือสิ่ง คุณต้อง ทำให้ได้เลย นะเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอย่างเงี้ยจะทำอย่างไรคุณต้องมีฮอมีที่จุดรับมีที่ลงมาโรยตัวเอาคนที่เขาฉุกเฉินไปก่อน
โทษนะครับขอโทษนะครับ
นะครับ ขอโทษนะครับระวังระวังรถนะครับระวังนะครับรถมันหยุดไม่ได้นะครับโทษทีรถมันหยุดไม่ได้นะครับ เนี่ย โทษทีรถมันหยุดไม่ได้นะครับรถมันหยุดไม่ได้โทษทีรถมันหยุดไม่ได้นะครับ รอพี่ทหารรถทหารมีข้าวลองถามทหารก่อนรถทหาร สิ่งสำคัญคืออาหารนะครับเนี่ยผมบอกว่า สำคัญที่สุดนะสัญญาณไม่มีแล้วสัญญาณไม่มีไม่เป็นไร
ในสภาพอากาศนี้เฮลิคอปเตอร์ขึ้นไม่ได้
ได้เขาก็ขึ้นบินอยู่แต่เขา
โปรยถุงโปรยถุงแล้วอะไรจะลงมาวะ
นั่นไงก็ถึงบอกไงการล่มนะดี ขี้เกียจพูดแมวดีกว่า ใช่เสียงขายหายป่ะบ้าง
จริงๆมันทำได้เลยนะใช่ไหม
ใช่ทำได้เลย
เออ
ได้ยินไหมครับสัญญาดีขึ้นไหมสัญญาดีขึ้นไหมขอความช่วยเหลือขอได้ครับแต่เรายังช่วยอะไรใครไม่ได้เลยเนื่องจากตอนนี้เรายังติดอยู่ที่นี่เลยเนี่ยครับเราอยู่บนรถหกล้อตอนนี้รถคันเดียวที่ใช้ได้คือรถหกล้อ นะขออาชาไอทางเดียวที่เราใช้ได้คือรถหกล้อที่เหลือเราใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับ กำลังจะไปเอาเรือนะครับเรือเราอยู่ในน้ำมันเราก็หมดเมื่อวานเราไปเติมน้ำมันนะครับถึงต้องหยุดช่วยเพราะว่าเข้าไปมันมืดด้วยแล้วก็น้ำมันหมดด้วยตอนนี้เราเข้าไปเพื่อจะเอาเรือไปช่วยพี่น้องประชาชนต่อเราเตรียมน้ำมันเตรียมเรือเข้ามาแล้วนะครับเราไปเอาเรืออย่างเดียวนะเรือเราอยู่แล้วแต่เราลุยเข้ามานะครับเนี่ยเราลุยเข้ามา เห็นนะครับไม่ต้องขึ้นไปดูหรอกแค่คุณเอาเฮลิคอปเตอร์มาไล่รับคนดีกว่าให้เขาประสานให้ได้แล้วก็ไอ้เช็คสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยพยายามหน่อยครับทำอย่างไรก็ได้ให้มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับทำงานกันให้เต็มที่นะครับ เต็มที่หน่อยนะครับว่าชีวิตคนคุณอยู่กำลังขึ้นอยู่กับชีวิตคนนะ นี่ฮะ เนี่ยชีวิตคนเนี่ยเขารออย่างมีความหวังอันนี้คือริมถนนที่อยู่ได้อันนี้คือริมถนนที่อยู่ได้อันนี้ที่ เห็นแล้วที่ลึกๆล่ะ ที่ลึกๆคุณจะเข้าไปยังไง ยังไง ในหมู่บ้าน แต่ตัวเมืองเจ็ตสกียังเข้าไม่ได้เลยครับ เจ็ตสกียังเข้าไม่ได้เลย
มันก็ติดเกาะอยู่
ใช่อันนี้ติดเกาะอันนี้เป็นเกาะคือเป็นที่เนินนะ เนี่ยมาก่อนพากันออกมาก่อนเนี่ย ก่อนครับ นะครับใครมีโกดังไม่มีก่อนนะครับถ้าอยู่ที่สูงๆแนะนำนิดนึง นะครับเนี่ย สนามบินเอาไปไหนเลี้ยวซ้ายหาดใหญ่หรือตรงมาอีก
เราไปเลี้ยวซ้ายปัตตานีซ้ายหน้าได้ซ้าย
เดี๋ยวผมให้ดูข้างบนก่อนนะจะโดน จะได้เห็นข้อแน่นอนครับ ใจเย็นครับใจเย็นนะครับเนี่ย สัญญาณเป็นไงสัญญาณเป็นไงสัญญาณเป็นไง เช็คสัญญาณ เช็คสัญญาณผมหน่อย เช็คสัญญาณผมหน่อย